สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Pokemon Steam กันนะฮะ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับ ผ่านแฟนเพจของ Pokemon Steam นะครับ แล้วก็ขอฝากช่องสำรอง Plern Zone Gaming กับ Plern Zone United ด้วยนะครับ ขอฝากให้กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ไปลุยกันต่อนะครับ ก็กิจกรรมเลยผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับ กาชงกาชาก็สองตัวนี้ อ่าเดนซี่ผมมียัง เดนซี่ผมมีแล้วนะฮะ เจ ไอ อะไรไม่ใช่คอมเลย ตัว คิวเลมก็มีแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องเสียเพชรนะฮะ ห้าหมื่นหกต่อตัวครับ ผมก็ไม่ผมก็ประหยัดเพชรไปได้แสนหนึ่งนะตรงนี้นะ อ่ะ เรามาไล่เรียงสิ่งที่ต้องทำกันดีกว่าวันนี้ อ่าผมจำได้ว่ามันมีกิจคาร์นิวัลเข้ามาใหม่นะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะไปรับของรางวัลได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอช้าอยู่ทำไมครับ เดี๋ยวรับของรางวัลกันหน่อยนึง แต่แป๊บนึงนะฮะ โอ้ นี่ไง ผมจะบอกผมลืม ผมลืม วันนั้นผมลืมรีวิวกิจกรรมอันนี้ไปนะฮะ มันจะเป็นกิจเปิดป้ายนะฮะ ตรงนี้เนาะ อ่า ตรงนี้เนสกดไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ก็ไปทำภารกิจเนาะ ไม่มีอะไรมากครับ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว กิจมันกลับมาอีกครั้งหรือเปล่าวะ เออ ใช่ไหม อันนี้จริงๆก็เล่นได้เลยนะครับ อ่ะ นั้นเดี๋ยวมารับพัดซ้ำกันดีกว่านะ ก็แค่เล่นให้จบนะครับ คือมันเป็น quest บาง quest ที่เราสามารถรับของได้ แล้วก็บาง quest มันก็ไม่สามารถรับได้นะ ไอ้ผมเคลียร์ก่อนเลยแล้วกัน Status Boost อ่ะไป เดี๋ยวเสียเวลาสู้นิดเดียวพอ ไอ้คืนนี้มันเป็นด่านเจ็ดพอดีเว้ย เดี๋ยวเลยก่อน เอาเซ มิรอยดอนครับ มาก็ลุยได้ครับ ลุยเท่าที่ลุยได้แหละนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากครับ มาเด้ฟึบ Damage Reduction สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมใช้อันนี้แล้วกัน อ่า สู้กับ Overload หนึ่งตัว เมื่อผู้เล่นเลเวลสิบสามารถปรับ speed ได้เฮ้ยวันนี้ก็รีวิวมิราดอน ตอนนี้มิราดอนผมก็เก่งขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเราไปสวมใส่อุปกรณ์มาใหม่ เป็นอุปกรณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ผมใส่สาย ดี พี เอส หมดเลยครับ โอเคไหมตรงนี้ อ่ะรับไปเลยจบนะฮะ ของรางวัล รางวัลใหญ่ skin เอาเฮ้ย skin เมกาฮัตซัม เรียบร้อยครับ อ้าว มันได้เป็นดิโต้วะ อ๋อ ได้อยู่นี่ไง นักสู้แห่งท้องถนน <laughs> อ่ะ นี่ครับ ต่อไปก็เป็น Carnival เลยครับ Carnival ก็ รับเลยครับ รออะไรอ่ะ รับเลยนะครับ อ่ะ วันแรกได้เท่าไหร่ พันห้านะครับ พันห้าเนาะ อันนี้ผมก็นับคร่าวๆนะ อันพันห้า จริงๆนี้ก็นับต่อได้ครับ พันห้า สองพัน สองพันห้า เอ้ย อย่ามั่วดิ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้เพชรเท่าไหร่นะ สามพัน สามพันห้า สี่พันนะครับ สี่พันห้า ห้าพัน ห้าพันห้า หกพัน หกพันห้า เจ็ดพันนะครับ เจ็ดพันห้า แปดพัน โอ้โห แปดพันแล้วอะ โอ้โห นี่ยืนกดไปก็อย่างเยอะครับ ตอนนี้ได้เพชรมาแล้ว แปดพันห้าครับ แหม ผ่านมานิดเดียวครับ นี่ เก้าพัน เก้าพันห้า หนึ่งหมื่นเพชร โอ้โห ได้เพชรมาแล้วหมื่นหนึ่งนะ ทุกคน เออ แค่กดรับของก็คุ้มแล้วเนี่ย <laughs> ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ หลายหมื่นอยู่ หลายหมื่นอะ ผมว่าน่าจะหลายหมื่น กว่าจะถึง ยี่สิบแปดดีอะ ผมก็กดเมื่อยแล้วเนี่ย โอ้โห มันจะได้ของเยอะไปปะวะ เอ้ย รับไปดิ รัวๆ เออ รับไป โอเค รับไปเลย ไอ้ซื้อนี่ไว้ก่อนนะ อ่ะ หมื่นห้าร้อย หนึ่งพัน โอเคเนาะ คร่าวๆ หนึ่งพัน ได้มาพันหนึ่ง เมื่อกี้เก็บไว้ก่อนหมื่นหนึ่งเนาะ ไปครับ นี่ อีกพันหนึ่งเป็นสองพัน เฮ้ย โห ได้เหรียญยังเยอะครับ โอ้ย อัพ พลังกระจาย ชิปมิลนี่มีสามสี่พันอันแล้วเนี่ย ตอนนี้ได้อีกมาอีกสองพันนะครับ น่าจะได้ประมาณสองสามหมื่น สองพันห้า สามพันนะ สองพันห้า สามพัน สามพัน สี่พัน สี่พันห้า ห้าพัน ห้าพันห้า หกพัน หกพันห้า กดแต่เพชรกันแล้วกัน เจ็ดพัน เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าร้อยนะตอนนี้ แปดพัน แปดพันห้านะครับ เก้าพัน โอ้โห ได้ของโคตรเยอะเลย เก้าพันห้า หนึ่งหมื่น อ๋อ โอเค ได้มาหนึ่งหมื่น ได้เป็นสองหมื่นแล้วนะฮะ ห้าร้อย ห้าร้อยนะ หนึ่งพัน พันห้า สองพัน สองพันห้า สามพัน สามพันห้า โห สองหมื่นสามพัน ประมาณสองหมื่นสี่นะ คือเราได้ของจากตรงเนี้ยประมาณสองหมื่นสี่เลยอะ เอ้ย ได้เพชรจากตรงเนี้ยประมาณ สองหมื่นสี่ โห เกือบสามหมื่นนะฮะ ได้เพชรอะ โอ้ สบายเลยครับ ใครที่กำลังหาเพชรช่วงแรกนะ สบายจัดนะ ผมบอกก่อนเลย สบายจัด รับของเลย ให้ผมรับของรัวๆเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห รับไปดิครับ นี่เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นมาเนี่ย มันรับของดีจังวะ อ่ะ รับไปครับ สบายๆเลย แบบชิลอะผมนะ รับของแบบชิลมาก <laughs> ได้ของคนเยอะ ของเยอะมากครับ โอ้โห จะเยอะไปไหนก่อน โอเค นี่รับได้สองอัน เฮ้ย ได้อีกสอง โอ้ เป็นสองหมื่นห้าแล้วครับ เมื่อกี้ผมข้ามไปเหรอ สองหมื่นห้าพันนะฮะ โอ้โห รับกันแบบสบายๆ โอ้ สองพันห้าครับ เน้นๆเลย อ่ะ ที่เหลือก็ไล่เปลี่ยนไปตามสบาย สองหมื่นห้าได้นะ ประมาณ สองหมื่นห้าได้ โอ้โห จำเลย อันนี้พาร์ทนะ พาร์ทเดี๋ยวเราจะกดพาร์ทสักหน่อย เลเวลห้าสิบ ป้าเขาให้ครับ อื้อหือ รับไปสิครับ รออะไร นี่ โอ้โห อะไรกันนี่ ได้ของเยอะมาก วงล้อ โอ้โห นี่ได้เพชรเยอะมากเลยเนี่ย นี่ผมได้เพชรมาเยอะมากนะครับ โอ้โห ดอสบอล ไอ้ดอสบอลอีก สองหมื่น เมื่อกี้อีก สองหมื่นห้า สี่หมื่น ห้าหมื่นแล้วอะ คือผมได้เพชรมาแล้ว ห้าหมื่นนะทุกคน โอ้ย แม่งเอ้ย ได้เยอะจังวะ ห้าหมื่นแล้วอะ ห้าหมื่นเพชรนะครับ โอ้ยนี่ได้มาเกือบครึ่งแสนแล้วอะ โอเคเลยแจม โอ้ยนี่มีแต้มจาก Aether Paradise โคตรเยอะครับ กาชาตรงนี้ก็กดไปแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเมื่อกี้ได้เพชรมาประมาณห้าหมื่นเลยอะโอ้โห เอาผมไปกดใช้เพชรซะแล้ว โอ้โหเสียเพชรอีก แม่งเลย อ่ะ ซุยอ่างเปาก่อน จัดไปครับตรงนี้ ชิลแล้ว อะไรอ่ะ โอเค quest ตรงนี้ครับ อือหือ arena นี่อยู่อันดับที่เก้าครับ ลุยต่อ วันนี้เรามาฟาร์มเพชรกันโดยตรง Rune Stone อันนี้ก็อีกห้าพันอ่ะ Lost Ball อีกสองหมื่นกว่า สองหมื่นห้า ก็นั่นแหละที่ผมบอกไปเสร็จวันนี้ได้ไปแล้วห้าหมื่นครับ ผมได้เพชรไปแล้วห้าหมื่นนะวันเดียว วันนี้วันเดียวเลย ชิวๆเลยอ่ะ อืม โอเค มาครับ ดี เก็บอีกนิดนึงครับ จบแล้วนะครับ quest รายวันเราโคตรน้อยครับ ชิวจัด ดีมากครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ ห้าพัน โอ้ ห้าหมื่นกว่าวันนี้ โอ้ ได้เพชรเยอะจัดนะฮะ โอเค อุปกรณ์อัปเกรดได้ครับ สามพันกว่า โอ้ยังเยอะครับ นี่เลย เดี๋ยวอัพชุดใหญ่ก่อน พันสอง โอ้โห หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ในส่วนของไคโอก้าโรบอทเนี่ย ค่อนข้างเยอะครับ นี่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 ครบเลยครับ โอ้ มีแต้มอัพไม่พอนะ อัพไปก่อนแล้วกัน โอเค ถือว่าได้เยอะเลยนะ เออ แบบชิลเลยอะเดี๋ยวเราอัปเกรดกันหน่อยเนาะ อ่า ทีมที่เราจะเล่นนะครับ ไม่ใช่ทีมนี้นะครับ ออโต้ไปเลย จะลองเล่นมิราดอนดูครับ ตรงนี้ อัพตัวละครเราต่อดีกว่านะครับ ตีบวกเหรอ มา จัดเลยครับ นี่ครับ ปึ๊บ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  มันเยอะสุดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ อัดไปเลยครับ ผมมีเยอะมากเลยตรงนี้ บวกสอง ทะลวง ทะลวง ถ้าจำไม่ผิดเหมือนตรงบวกอาวุธมันจะได้เยอะมากเลยอืม บวกสี่แล้วครับ ตีบวก ตีบวก บวกห้า ทะลวง ทะลวง โอเค บวกหก เจ็ด โอ้ เต็มที่คือบวกเจ็ดใช่ไหม โอ้ พลังเจ็ดแสน โอ้โห สี่ล้านแล้วครับ โอ้โห พลังทะลุมาแล้ว สี่ล้านอ่ะ ทุกคน เอาดิ วันนี้ตีบวกอาวุธครับ เสริมให้หนักนะครับ วันนี้เรามาเสริมให้หนักเลย ตีบวกอาวุธครับ มงกุฎจ๋า นี่ผมไล่อัปเกรดให้หมดเลยนะครับ แบบว่า เอาแบบว่าให้มันจบๆเลย ตีบวกแค่เจ็ดใช่ไหม สบายหน่อย ยังเหลืออีกหลายอัน อ่ะ เต็มแม็กแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว นี่ก็เต็มแม็กเลย โอ้โห เจ็ดแสน โอ้โห ได้เยอะจัดนะ อ่ะ นี่เลย ตัวนี้ก็ต้องจัดเต็มครับ มาดิ หมดแล้วว่าของ ยังพอมีอยู่ หกเจ็ดครับ อืม ใช้สองอันแล้วนะ สามอัน สี่ห้าอันนะครับ หกเจ็ด เจ็ดชิ้นแล้วนะครับ แปดเก้า ทั้งหมด สิบสอง อันนะฮะ ถ้าเกิดจะเราทำบวกเจ็ดนะ สิบสองชิ้น โอ้โห แจ่มเลยครับตรงนี้ มิวออริจินครับ ก็จัดให้เต็มครับ ผมจัดเต็มหมดอะ อืม นี่ จัดไปครับ อันนี้แลกมาในร้านค้าใช่ไหมพี่นะ ไอ้แลกมาในร้านร้านพอยต์ร้านคอยครับ หนึ่งตัวจะใช้ สิบสอง ก้อนนะฮะ จะตีบวกเจ็ดได้ ส่วน A บวก เลเวลนี่คือจัดไปแล้วครับ แน่นอนเลยทีเดียวครับ โอ้เสริมหนักอะ่ะ บอกนี้เลยว่าเสริมหนักมาก พลังนี้ก็ล้นเลยครับ หกห้า โอ้โห ปิกาชู กับเมกาดอนนี่ไว้ก่อนนะ เออ โอเค ก็บวกบวกประมาณนี้ก่อน พลังตอนนี้ก็สี่ล้านหนึ่งนะ โอ้โห ขึ้นไปเลยครับ ยาวๆเลยครับ สี่ล้านหนึ่ง ดูดิ อัพอะไรต่อได้อะ เห็นอย่างนี้ก็อยากจะอัพต่อเลย <laughs> ดูครับ สี่ร้อย กว่า อันนี้อัพเลเวลสามเองเหรอ โอ้ กวางต้องอัพอีกเยอะครับ มาดีครับ อืม ดีมากครับ อืม โอเค กวาง โอ้ นี่ก็โอเคนะครับ หมดแล้วไม่มีอะไรอัพแล้วอ่ะ อืม ประดังประดับรูนก็ยัดเต็มหมดแล้วนะฮะ รูนตัวหลักๆเราก็ยัดไปแล้วนะครับ หกเจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัวเราก็ยัดไปหมดแล้ว นะครับ ชิวๆเลยเนี่ย ศักยภาพเหรอ เหลือ โอ้ย เหลือแค่นี้เองเหรอ เออ แทบจะไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย หมดเกลี้ยงครับ ผมบอกก่อนเลยว่าหมดเกลี้ยงนะฮะ มีอะไรก็ใส่หมดนะครับ ไม่เหลือ โอ้โห ยังมีให้เรากดอยู่อะ โอ้โห ผมก็ใช้เยอะเหมือนกันนะตรงนี้ โอเค ไอ้พวกเศษพวกนี้ก็ค่อยว่ากันนะ พลังสี่ล้านหนึ่งนี่ครับ ดูพลังซะก่อนนะ แต่ว่าพลังตัวนี้สามล้านเก้านะ ไล่เรียงกันไปนะ มีไรดอนด้วยนั่นด้วย จริงๆมันก็อัปเกรดต่อได้นะครับ ตรงนี้ อ่า ขอดูหน่อย อาวุธก็ โอ้ แต่ว่าผมก็อัพอาวุธเต็มที่แล้วนะ ก็จะมีตรงนี้ที่ต้องอัปเกรดกันต่อ แต่ว่าก็ตามสภาพนะ พิกาชูแชมเปี้ยน โอ้ กดได้นี่นะ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับหัวใจ มีไรดอนนะครับ อืม อุ้ย โอเคเลยตรงนี้ กระดิ่งมา ห้าสิบเจ็ด พิกาชู ห้าสิบแปด ผมย่อยมาแล้วสีม่วงอ่ะ อยู่ก็ได้ใหม่ อัพหมดแล้วครับ ประดับเทพ ผมจะดันให้มันได้เลเวลหกสิบไปเลยครับ โดยใช้ของกากๆของผมนี่แหละ โอเค ก็ได้อยู่นะครับ แจ่มเลยล่ะ อืม แค่นี้ก็สู้ได้แบบแจ่มๆแล้วนะ ตรงนี้ อะไรเก็บอะไรไปเรื่อยๆ จะส่งไปด้วย โอ้โห ต้องไล่เก็บด่านแล้วเนี่ย วันนี้จริงๆหลักๆก็ผมอัพตีบวกอาวุธนะฮะ ตีบวกอาวุธเสร็จปุ๊บเนี่ย โอ้ กดกดก่อน อื้อหือ อารีนานะครับ จะลองสู้กับอันดับที่แปดอยู่ ลองสักครั้งหนึ่งมา ไหวไหม ผมว่าน่าจะไหวนะ มิราดอนมา เก่งกล้าดีกว่า มา สี่ล้านหนึ่งครับ สี่ล้านหนึ่งเลยนะ เออ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว ห้าทุ่มห้าสิบสองนาทีครับ มา ลุย จัดไปเลยครับ ตรงสเต็ปนี้นะฮะ มาแล้ว สิบแปดดาวทุกตัวครับ โอ้โห แล้วมาเจอเกงก้า ยี่สิบกว่าดาว นะ ลองดูครับว่าจะต้านทานได้ไหม นี่อาวุธ เลเวลหกสิบหมดแล้วนะครับ ผมข้ามเลยดีกว่า เสียเวลา ถ้าไม่ได้ผมจะไปอัพต่อนะ เลเวลแม่งเก้าสิบหกเอง เอ้า ชนะครับ ขึ้นที่แปดเลย เออ ดี <laughs> ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แกงก้าก็ต้อง อ๋อ ผมต้องเอาแกงก้าขึ้นมา อ๋อ มิเลดอน ผมเล่นมิเลดอนอยู่ครับ เออ ก็คร่าวๆได้ตรงนี้ พิกาชูหกแสนอะ พลังโคตรเยอะ โอ้โห โอ้โห พลังเยอะมากครับ คือถ้าพิกาชูแชมเปี้ยนผมนี่ ดันตีบวกจะเท่ป่าวะ ผมว่าแม่งเท่น่าดูอะ อาวุธบวกเจ็ดอย่างเงี้ย โอ้พุ่งกระฉูดอะบอกแค่นี้เลย แม่งโดน เฮ้ย จะหมดแล้วอะ น่าจะอัพได้ ผมว่าน่าจะอัพได้ประมาณหกคนพอดี ถ้าจำไม่ผิดผมจะเคยเอา point แรกไว้ แบบพอดีหกตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดถ้าขาดเหลือก็ขออภัยด้วย ผมจำได้ว่ามันว่าไม่ถึงนะครับ ได้แค่หกตัวกว่า โอเค เนี่ยก็โหบวกหนักอะผมบอกแค่นี้เลย ถ้าบวกได้ก็แจ่มเลย อันนี้ อันนี้ก็ต้องใส่เข้าไปอีก นี่ เดี๋ยวใส่ให้กับเจ้าแกงก้าก่อน อันนี้เอาไปพักชั่วคราวเฉย เดี๋ยวตัวให้เล่นนะ เล่นมิเลดอนแป๊บนึงก่อน อ่ะ จัดไปครับ โอเค ได้แค่นี้ครับ เลขหกห้าเอง โอ้แต่ก็เก่งแล้วนะ บวกห้านี่ก็เจ็ดแสนกว่าแล้ววะ โห พลัง โอ้โห พลังแค่นี้ก็โหดแล้วอะ มิเลดอนห้าแสนนะครับ ยังไม่เทียบเท่านะ ผมบอกก่อนเลยว่ายังไม่เทียบเท่า ถ้าเทียบเท่านี่โหดกว่านี้เยอะนะฮะ ของมันหมดแล้วด้วยนะฮะ ตรงนี้ สี่แสนสองอ่ะ โอ้โห โอ้โห โหดร้ายมาก อ่ะ ก็รับของกันไปด้วยนะครับ คาร์นิวัล เอ้ย คาร์นิวัลเคลียร์แม่งเลยท่าน แม่งไอ้เพชรห้าหมื่นวันนี้ เคลียร์ไม่หมดนะครับ คาร์นิวัลครับ เอาละครับ Arena Point ครับ อ๋อ Arena Point แต้มมันขยับไง อี บี Develop ครับ รับไปเลย ผมจะรับให้หมดนะ รับไปเลย รับยาวๆ รับยาวๆ อะไรเนี่ย ซื้อไปเลยทิงกฤษหนึ่งร้อย โอเค หมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วเรียบร้อย นะจริงๆก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆน่าจะไม่มีอะไรให้ลงละก็ลงดาบผจญภัยที่เหลือแล้วกัน อ่ะด่านที่เจ็ดครับ เราไปลุยกันเลยฮะ ก็ใช้เป็นมิไรดอนต่อนะครับตรงนี้ จริงคลิปก็ไม่ได้ยาวมากครับ หลักๆวันนี้ผมก็มารับของในคาร์นิวัลครับ ได้เพชรประมาณ ห้าหมื่น เลยวันนี้ เพชรห้าหมื่นนะครับ แล้วก็ อู้ร้อยล้าน อู้ร้อยล้านครับ อู้ ห้าสิบล้าน เพชรห้าหมื่นนะครับ แล้วก็ตีบวกอาวุธเป็นบวกเจ็ดทุกตัวนะฮะ พลังก็ขึ้นจากสามล้านเก้ามาเป็นสี่ล้านสองขึ้นมาสามแสนนะ เออแต่ว่าผมเล่นเป็นมิเลดอนอยู่พลังก็จะประมาณสี่ สี่ล้านนะฮะ อันดับไอ้หน้าขึ้นมาหนึ่งอันดับครับ เป็นอันดับที่แปด เดี๋ยวว่าจะปั้นเนคอสมาอยู่ผมได้เนคอสมามาละโอ้เก้าสิบสี่ล้าน คือยังไงมิวทูวายผมแม่งก็ meta ว่ะ <laughs> จริงๆ ตอนนี้ยังไม่มียังยังรู้สึกว่าไม่มีทีมไหนล้มพลังจิตได้นะ ผมรู้สึกว่าพลังจิตนี่เป็น meta ที่แรงมากๆที่สุดแล้วล่ะนะครับ มิวทูวายกับมิวออริจินอ่ะสองตัวพอ นะครับ ยืนตีแบบหนักมากนะฮะ เออผมเอาพิกาชูเข้ามามันเท่ไง เออในแบบนี้แจ่ม โหร้อยล้าน ตีดอกร้อยล้านตลอด <laughs> อันนี้ห้าสิบล้านร้อยล้าน ตีแบบนี้ครับ ไม่ชนะได้ไงใช่ไหม อ่ะไปครับ ด่านสุดท้ายปะอันนี้มันต้องรอเลเวลหนึ่งร้อยปะถึงจะเล่นต่อได้ใช่ไหม เลเวลร้อยหนึ่งอ่ะอืม ไปครับลุยต่อเฮือโดนโดนโดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเขาขอไว้ไม่เป็นไรโอ้โหเกือบร้อยล้าน โหดจริงนะฮะตรงนี้ โอเคเรียบร้อยครับอ่ะก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะมันต้องรอ ต้องรอเลเวลร้อยใช่ไหม น่าจะเป็นเลเวลร้อยป่ะ เลเวลหนึ่งร้อยเลยเหรอโอ้โหยาวไกลครับผม อ่ะก็ไม่น่ามีอะไรส่วนบอสโลกเดี๋ยวเราลงกันสักหน่อยนึง อันนี้หน้าข้ามเซิร์ฟผมก็เล่นไปหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นมาก จะมียิมข้ามเซิร์ฟยิมเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวลงยิมอีก จะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะลองดูก่อนจริงๆวันนี้ก็มีอะไรมากครับมารับของแล้วก็มาปั้นตัวละครนิดหน่อย เดี๋ยวถ้าอันดับมันไต่ไม่ขึ้นเดี๋ยวโอ้สามร้อยละเนคอสมาต้องมาแล้วครับโอ้ทรงแล้วถ้าเนคอสมามานี่ โอ้โหพลังจิตนี่คือแบบว่า โอ้ไม่มีที่เตะจริงๆอ่ะลองดูค่อยว่ากัน เปิดกล่องมาได้ครับในคอสมาสบายเลย ก็ใครไม่ทัน ใครที่พลาดในคอสมาไปก็ต้องรออีกนานเลยนะฮะ ใครที่ได้มาก็ดีใจด้วยครับ เพราะตัวนี้เก่งจริง ตัวนี้เป็น เอส เอส ได้เลยนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ปั้น เดี๋ยวผมจะปั้นแล้วรีวิวให้อีกทีนึง คือรีวิวเป็นจิตจลักษณะเลย อันนี้ก็ทยอยรีวิวอยู่ ตอนนี้รีวิวพิกาชูกับมิราดอนไปแล้วนะฮะ แต่ว่าตัวอื่นผมยังไม่ได้รีนะครับ อ่ะ ก็คร่าวๆนะ อ่ะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้ก่อนนะฮะ สำหรับไอ อ่า ไอ ดี นี้นะ ก่อนจะจากกันนะครับ รบกวนนะฮะ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อ อ่า เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ